Health e-Visa เป็นแพลตฟอร์มการเดินทางที่รองรับสถานการณ์โรคระบาดโควิด -19 ตามมาตรการของศูนย์บัญชาการโควิด -19 โดยมีนวัตกรรมหลักคือการติดตามและบันทึกเส้นทางของนักท่องเที่ยวเพื่อการเฝ้าระวังโควิด -19 อย่างมีประสิทธิภาพ ด้วยการออกแบบระบบที่เป็นระบบปฏิบัติการบนคลาวด์สามารถเข้าถึงตลาดจีนซึ่งเป็นตลาดหลักของไทย และเป็นหนึ่งใน3ภาษาหลักของแพลตฟอร์ม คือ ไทย อังกฤษ และจีน ใช้ได้ทั้งระบบ iOS และ Android สะดวกต่อการใช้งานแก่นักท่องเที่ยว โดยเริ่มที่มาตรการก่อนการเดินทางหรือ Pre-flight ซึ่งมีความเข้มงวดด้วยการตรวจแบบฟอร์มต่างๆ แพลตฟอร์มได้ออกแบบการเดินทางของเอกสารเหล่านี้เข้าสู่ระบบเดียว ทำให้เกิดความสะดวกและมีความเป็นเอกภาพในการตรวจสอบและยืนยันเอกสาร เริ่มจากระบบการสมัครเข้าใช้หรือ Enrollment ที่มีความเข้มงวดในการยืนยันอัตลักษณ์บุคคล และการป้องกันข้อมูลส่วนบุคคลตามมาตรฐาน GDPR ของสหภาพยุโรป นอกจากความปลอดภัยทางไซเบอร์ที่ป้องกันการรั่วไหลของข้อมูลด้วยการใช้พินรหัส 6 ตัวแล้ว ระบบยังป้องกันอีก 3 ชั้น ทั้งในส่วนของความปลอดภัยภายในแพลตฟอร์ม ความปลอดภัยของระบบคลาวด์ และความปลอดภัยด้วยการดูแลจากบริษัทรับจ้างดูแลความปลอดภัย ระดับสากล ผู้ใช้ทุกคนจึงมั่นใจได้ว่า ข้อมูลของทุกท่านได้รับการป้องกันอย่างหนาแน่นแน่นอน เมื่อผู้ใช้ลงทะเบียนแล้ว ผู้ใช้จะสามารถเลือกใช้บริการจาก eVisa และ eVisa on Arrival ซึ่งทั้งสองจุดบริการมารวมตัวกันอยู่บน Health eVisa เพื่อความสะดวกและปลอดภัยของผู้ใช้ และการตรวจสอบโดยภาครัฐ ผู้ใช้ยังสามารถใช้บริการ Health eVisa ซึ่งเป็นระบบการตรวจสอบเอกสารเพื่อสาธารณสุข ให้การเฝ้าระวังโควิดเป็นไปตามมาตรการของรัฐ ซึ่งผลการอนุมัติส่งตรงถึงผู้ใช้และสายการบินที่ผู้ใช้ได้ระบุการเดินทางเข้ามาในระบบที่เราเรียกว่าระบบ Dr. Link ภายในระบบ Dr. Link มีการตรวจสอบใบอนุญาตการให้บริการทดสอบโควิดของศูนย์บริการแต่ละที่ ผ่านฐานข้อมูลของกระทรวงสาธารณสุขของแต่ละประเทศ และการยืนยันตัวตนของผู้รับการตรวจสอบโรคโควิด -19 จะเป็นหน้าที่ของเจ้าหน้าที่สาธารณสุขไทยผ่านอีเมล ยืนยันตัวตนของผู้ทดสอบว่าตรงกับผู้ขอ Health e-Visa หรือไม่ ความรอบคอบเช่นนี้ไม่ใช่แค่สร้างความเชื่อมั่นให้แก่ผู้ใช้ และเจ้าหน้าที่ของภาครัฐเท่านั้น แต่ยังสร้างโอกาสทางนวัตกรรมสำหรับประเทศไทย ให้ฟื้นตัวทางเศรษฐกิจบนโลกดิจิทัลได้อย่างมั่นคง โดยเฉพาะอย่างยิ่งนวัตกรรมการติดตามและบันทึกเส้นทางของแพลตฟอร์ม Go Thailand ซึ่งไม่ต้องเช็คอินด้วย QR Code แต่ใช้ระบบจับสัญญาณ GPS Wi-Fi และ Bluetooth ในการติดตามตัวผู้ใช้และกำกับมาตรการ Social Distancing ได้ อย่างเช่น ตัวอย่างการติดตามจากบริเวณสี่แยกราชประสงค์ ไปสู่บริเวณท้องสนามหลวง จะมี Data Point ที่บันทึกเส้นทางการเดินทางของผู้ใช้ ว่าใช้เส้นทางใดและเวลาเท่าไหร่ เมื่อไปถึงจุดหมาย ที่พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติ พระบรมมหาราชวัง และวัดโพธิ์ใช้เวลานานเท่าไหร่ในแต่ละจุด การใช้เส้นทางเยี่ยมชมและเวลาเหล่านี้ไม่ใช่แค่ข้อมูลการติดตามเฝ้าระวังโควิด -19 เท่านั้น ข้อมูลเหล่านี้กลายเป็นดัชนีบ่งชี้ให้เห็นว่าผู้ใช้มีพฤติกรรมการบริโภคการท่องเที่ยวอย่างไร ไม่ว่าจะเป็นนักท่องเที่ยวสายประวัติศาสตร์ ขาช้อปปิ้ง นิยมกีฬา หรือแค่มานอนชายหาด จะถูกรายงานเป็น Top End Report คือไม่ระบุตัวบุคคล แต่จำแนกโดยกลุ่ม ตามสัญชาติ อายุ เพศ และสถานภาพสมรส เพื่อให้สอดคล้องกับการเรียนรู้พฤติกรรมการท่องเที่ยว และเป็นไปตามกฎหมายข้อมูลส่วนบุคคล ดังนั้น Health e-Visa จึงกลายเป็นเครื่องมือกลั่นกรองคนเข้าเมืองที่สามารถเอื้อประโยชน์ให้ทั้งภาครัฐ เอกชน และนักท่องเที่ยวผู้มาเยือนประเทศไทยได้อย่างปลอดภัยสำหรับเราผู้อยู่ในประเทศ และเขาผู้มาเยือนประเทศไทย